เวลาของข้ามาถึงแล้ว ไม่ว่าใครก็ตามที่ถือไม้เท้านี่ มันเป็นเกย์โอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวโอ้อะไร เจ้าจะเป็นนิก้าของข้าเสมอ
ข้าเป็นอะไรนะ
สวัสดีครับพวกผม Pmc Fighter ครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ clan โนวาแกรปเปอร์ในสายของ ก็อตแฮนด์ดราก้อนนะครับผม แต่ว่าตัวหลักเราจะเป็น
สวัสดีครับ
นี่ครับผม อาจารย์อูเกว เวลาของข้ามาถึงแล้ว ใครถือไม้เท้านั่น มันเป็นเกย์ ก็ เป็นอะไรที่ปั่นๆดีนะครับผม ก็หลักๆคือ จริงๆมันไม่ชื่อ มันชื่อว่าทอก้านะผมแต่ผมจะเรียกอาจารย์อูเกวเพื่อความง่ายต่อการทำคลิป ก็ skill ของเขาเนี่ยคือมันสามารถลุกได้ครับผมถ้าหากเราเช็คเจอ front trigger นั่นเอง โดยการทิ้งมือหนึ่ง แต่ข้อเสียคือถ้าเช็คเจอ front ใบแรกแล้วเราทิ้งมือลุกมาเนี่ย มันจะได้หายนะครับผม คือ ตอนแรกเป็น twin drive ใช่ไหมแล้วพอใช้ skill รอบแรก บอกว่าได้-1ก็คือไม่มีแล้วนะครับผม ก็คือเป็น1ได้โง่ๆแล้วตีมาเป็น0ได้ ถ้าใช้คุ้มก็คือ ตีรอบแรก ต้องเช็คเจอ front trigger ใบที่2แล้วกด skill ผมมันจะได้เป็น triple drive นั่นเอง แต่ไม่เป็นไรครับผม ก็เดี๋ยว อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวไปรับชมได้ใน deck profile นะครับผม แล้วก็ combo test กันดีกว่า บอกเลยว่า combo test เนี่ย ไม่เคยมี combo test ไหนที่ถ่ายทำรอบเดียวแล้วมัน work ขนาดนี้นะครับผม ก็ไปกันดีกว่าเนาะไปเลย มาเริ่มกันที่เกรด3ใบแรกกันเลยครับผม เกรด3ใบแรกจะเป็นนี่เลย นี่มาพร้อมกับวลีที่ว่ากำปั้นของมันประหนึ่งเทพเจ้า มีวรยุทธ์สูงสุดในดินแดนเคร มังกรหมัดวรยุทธ์ก็อตแฮนด์ดราก้อนนั่นเองนะครับผม ก็อตแฮนด์มาตั้งแต่ชุดของ BT7 นั่นเองก็ เรียกได้ว่าเป็นสายที่มีนิยามอีกนิยามนึงคือเช็ค front ก็ชนะแล้วป่ะ เออ นั่นแหละ skill ของก็อตแฮนด์มี2 skill skill แรก Continue Vanguard Power ที่ได้รับจาก Front Trigger เนี่ย ที่เราได้เช็คเจอ จะบวกเพิ่มขึ้นอีก 10,000 นะครับผมใน turn ของเรา ก็โดยรวมปกติ Front Trigger จะเป็นพลัง 10,000 แถวหน้าเนาะ แต่ก็แทนปัดให้อีก10,000จะกลายเป็น front ดอกละ 20,000 นั่นเอง แล้วก็ skill auto ผม Vanguard เมื่อโจมตี ค่า cost คือ counter blast 1ทิ้งการ์ดจากมือ 1 ใบ จนจบการต่อสู้นั้น drive ของ God Hand บวก1ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าได้รับ1 critical เพิ่มเติม ก็เรียกว่าต่อยแบบไม่หยุดยั้งผมต่อยให้ทะลุไปเลย เกรด3ใบที่2ผมก็จะเป็นนี่เลยกับ อาจารย์อูเกวนะครับผมจากกังฟูแพนด้าไม่ใช่คนละตัวกัน ก็รูปร่างคล้ายเต่าเนาะก็ unit ใบนี้ชื่อว่าฤาษีนักสู้กำลังภายในมาสเตอร์ทอลก้านะครับผมมาสเตอร์ทอลก้าก็เป็นของเสริมก็อตแฮนเพียงหนึ่งเดียวที่มากับชุดของ BT11 นี้นะครับผม ทอก้ามี2 skill skill แรกครับผม Continue Vanguard Rear Guard ค่าพลังที่เพิ่มจาก Front Trigger จะเพิ่มอีก 5,000 นะครับผมที่เราได้เช็คเจอ ก็จะกลายว่าเป็น front 15,000นั่นเอง แต่ถ้ารวม God Hand ก็จะเป็น front ดอกละ 25,000 นั่นเอง แล้วก็ Auto Vanguard Rear Guard once per turn เมื่อคุณ Drive Check พบ Front Trigger นะครับผม ถ้าขอคือทิ้งการ์ดจากมือของคุณ1ใบ stand unit นี้และได้-1ก็สามารถยืนช่อง Vanguard แทน God Hand ได้นะครับผม แต่ด้วยกฎที่ว่า ถ้าเกิดเราเจอเช็คเจอ Front Trigger ใบแรกแล้วเรากด skill ทิ้งมือเพื่อลุก คุณก็จะได้แค่1 drive check ใน turn นั้นนะครับผม ก็ลุกมาไม่มี drive นั่นเอง แต่ถ้าเช็คเจอ Front Trigger ใบที่ 2 ก็คือสามารถกด skill แล้วลุกมาตีต่อได้-1ได้นั่นเอง ก็เข้าใจตรงกันนะไม่งงเนาะเกรด3ใบที่ 3 ก็จะเป็นเนี่ยผมกับของเก่าจาก BT7 กับ Power Trooper Sync นะครับผม ก็เป็น unit ที่สามารถได้เช็คที่ช่อง rear guard ได้นั่นเอง กับ skill auto rear guard once per turn เมื่อโจมตีผม counter blast 1ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ จนจบการต่อสู้นั้น Drive Unit นี้-1และทำการ Drive Check ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ก็เป็นหนึ่งตัวที่เอามาตีหา Front Trigger นะครับผม แล้วก็เกรด3ไปสุดท้ายก็จะเป็นนี่เลย Four Arm ไม่ใช่ Four Arm นี่มัน Six Arm กับ Wizard Dead Ashura นะครับผม Ashura มี skill auto rear guard once per turn เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast 1 stand นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเผื่อเช็คเจอ front trigger ก็จะตี2ทีด้วยการ soul blast ออกเพราะ God Hand มันไม่ใช้ soul ก็ตามนี้ผมก็เกรด3อาจจะใส่เยอะหน่อยเนาะเพราะว่าจั่วไปไหนก็เล่นใบนั้นแหละ โอเค ต่อไปไปที่เกรด2กันเลย เกรด2ใบแรกก็จะเป็นนี่ผมกับหนึ่งเดียวของสาย God Hand กับ Fusing Striker นะครับผม ก็ Fusing Striker มาจากชุด BT7 มาพร้อมกับ God Hand มี2 skill skill แรก Continue Vanguard Rear Guard Power ที่ได้เช็คเจอ Front Trigger ใน turn นี้จะเพิ่มขึ้นอีก 5,000 ก็เหมือนกับอาจารย์อูเกวแล้วก็ God Hand นะครับผม ก็เทคคอนเนาะมันต่อตัวมันจะบวกไปเรื่อยๆนั่นเอง ตัวละ 5,000 แล้วก็ auto Vanguard Rear Guard นะผมเมื่อลงสนามดูการ์ด5ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ แสดง God Hand Dragon ไม่เกิน1ใบผมแล้วนำขึ้นมือ ถ้านำขึ้นมือทิ้งมือ1เป็นตัวเปิด 5 หา God Hand นั่นเอง ก็ใส่ไว้4ใบนะผมกับ Fusing Striker แล้วก็เกรด2อีกใบหนึ่งก็จะเป็นออสเพนเจอร์เซลนอยนะผม ก็ใส่ไว้แค่8ใบนะกับเกรด2เซลนอยมี skill auto Vanguard Rear Guard once per turn ถ้าได้เช็คเจอ front trigger critical คุณสามารถทำให้ unit นี้บวก1 cri จนจบ turn ได้ ก็ once per turn นะเนาะ ก็ใส่ไว้แค่นี้ผมกับเกรด2มันไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเยอะขนาดนั้น โอเค ต่อไปไปที่เกรด1กันเลย เกรด1ใบแรกผมก็จะเป็นนี่เลยครับผมกับStar Fighter Silver Fist นะครับผม ก็ลิ้นแข็งๆหน่อยเนาะพูดบ่อยวันนี้เสียงจะหมดเอา ก็ Silver Fist มี skill เหมือนกับ Fusing Striker ครับผมถ้าอยู่ช่อง van rear คีเอ้ยไม่ใช่คี front trigger จะบวกอีก 5,000 นะครับผม เวลาได้เช็คเจอ ใน turn เราด้วยประเด็น แล้วก็ auto vanguard นะผมเมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard จั่วการ์ดหนึ่งและทิ้งมือหนึ่งนะครับผม ก็สามารถยืนช่อง vanguard ได้เนาะแต่แนะนำว่าให้ลงช่อง rear guard จะดีกว่า แล้วก็ถ้าเล่นสาย God Hand จะขาดเขาคนนี้ไม่ได้ผมกับนี่เลยกริชเบงกอนะครับผมกริชเบงกอเป็นหัว C ที่จำเป็นกับ God Hand มากๆ เพราะว่ามี skill ครับผม auto rear guard เมื่อลงสนามผมคุณสามารถแสดง front trigger จากมือได้นะครับผมแล้ว front trigger นั้นไปวางไว้หัวกอง การันตีเช็คเจอ front นั่นเองนะครับผม แล้วก็ของเสริมเล็กๆน้อยๆครับผมกับเครดอร์ Mechanic text auto van rear ไม่ใช่ van rear สิ text auto rear guard ลงสนามถ้ามือและ drop zone เอ้ยมือและสนามเนี่ยรวมกันได้ไม่เกิน 4 หรือ 4 ใบนะครับผมจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ auto rear guard เมื่อทำการ counter blast retire unit นี้และ counter charge นั่นเอง ก็ติดไว้ใบหนึ่งอะแต่ติดไว้2ใบแหละเพราะเผื่อได้ใช้ แล้วก็ขาดไม่ได้ผมกับ <laughs> ถ้าจะเป็นของสามาแล้วกับ Extreme Battler อาราซีนะครับผม ก็หลักๆเอามาเปิด 5 หาเกรด3มาเล่นนั่นเอง เพราะว่า deck นี้มีทั้ง God Hand อูเกว ตัวไดเช็คช่อง rear ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็พี่หกแขนของเรานั่นเอง อาราซี text ช่อง rear ครับผม คอน rear guard เมื่อ unit ของเราเนี่ย stand ด้วยความสามารถหรือค่า cost สามารถเอ้ยไม่ใช่สามารถ unit นี้จะบวก 5,000 นะครับผมจนจบ turn ใส่ไว้เท่านี้ครับผมกับเกรดหนึ่งต่อไปไปที่ trigger set กันเลย trigger set นะครับผมก็ผมจะเริ่มที่ตัวเริ่มก่อนกับ Full Moon Muscle นะครับผมเทคไม่มีอะไรเลย ถูกได้ทับจั่วหนึ่งถ้าเป็นการคู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้รับหนึ่ง Quick Shield ก็นี่ครับผมเกรดหนึ่งใส่ตัวเริ่มใส่ไว้เดียว แล้วก็เป็นเรื่องปกติผมกับ draw trigger ตำรวจอวกาศเกียร์บัน4ใบ แล้วก็ที่ผมขาดไม่ได้คือ front 16ใบนะครับผมไม่ใช่16 front 12ใบนั่นเอง เป็นผู้ประกาศแปลภาษา แบล็บเบอร์ Cannon Ball แล้วก็ Turbo Riser นะครับผม ก็ตามต้นคลิปเลย ได้ front ก็ชนะแล้วป่ะ <laughs> ก็ไม่ใส่ฮิวนะผม ก็ deck นี้เน้น YOLO นะ ถ้าใครอยากเล่นดีๆ ก็ไปถอดใส่เป็น2 draw 2 heal หรือว่าจะเป็น2 draw 4 heal 10 front อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปไปที่ Combo Test กันเลย เข้าสู่ช่วงของ Combo Test กันนะครับ เช่นเคยผมก็จะทำการ set up มือขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการถ่ายทำนั่นเอง แล้วก็ขอขอบคุณ Lady อุ๋งของผมกับยอดบริจาค 500 บาท อ่ะทีนี้พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่า Stand Up Vanguard Full Moon Muscle ครับผม ผมจะเริ่มในบทบาทของ Player 1 แล้วกันเนาะ Stand and Draw Ride ครับผม อาราซีนะ เก็บไอ้เจ้า Silver Fish ไปนะ เพราะเราจะยืนช่อง rear skill ตัวเริ่มนะตัวหนึ่ง skill ของอาราซีนะ เปิด 5 หยิบเกรด3หยิบครับผม หยิบพี่อันชูราขึ้นมือ สับกองการ์ด ทิ้งคือทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบทิ้งคืออะไรล่ะทิ้ง draw trigger ครับผมเพราะว่าเราจะ อันนี้คือการสมมติแหละอย่างที่เข้าใจกันเนาะ ทีนี้คู่แข่งตีมาก็รับ damage เล่นตามปกตินะ damage check ฮะ1 front 2ฮะ front what the fuck ให้ตายเถอะ นี่จะได้เช็คออก front ไหมเนี่ย stand and draw โอ้ฮะจั่ว front ลางไม่ค่อยดีแฮะ ride ครับผมเร Vanguard Fusing Striker เปิด5ครับผมหยิบเกรด3หยิบ God Hand หยิบ God Hand ขึ้นมือครับผม จากนั้นก็ทิ้ง God Hand ไปเลย ตีกอง เราก็ยังไม่ต้องตีอะไรมากเนาะก็ Fusing Striker ตีอะได้เช็ค ไม่มี trigger ครับผม คู่แข่งตีมาก็ รับ damage เล่นนะ1เช็ค2เช็ค3เช็ค5 damage โอ้โหโอเคไม่เจอ front โอเคเริ่ม turn เรา stand and draw เราเริ่มคนแรกคิดเหรอว่าเราจะ ride เป็น <laughs> God Hand ไม่ผมเราจะ ride เป็นอาจารย์อูเกว เยี่ยมอะ content Accel 2ครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ จั่วเป็น Twin Order อิบอาย ทีนี้ก็เล่นตามปกติเนาะ call Silver Fist ครับผมแถวหน้า Silver Fist แถวหน้า อันชูราช่อง Accel คนนี้ตีได้เช็คได้ อันนึงนะเมื่อ คุณได้เช็คพบ front โอเคได้เลยย้ายลงมาครับผม call Power Trooper Sing อะ ทีนี้ก็เริ่ม Battle Phase อาจารย์อูเกวเปิดก่อนนะ12,000ทีนี้ front trigger จะบวกตัวละ 5,000 5,000 แล้วก็ 5,000 นะครับผมเท่ากับ front trigger หนึ่งลูกจะบวกไป 15,000 ไป 25,000 ได้เช็ค ไม่มี second check front trigger ผมโอ้โหมาได้จังหวะพอดีแถวหน้าบวกพลัง 25,000 นะผม จากนั้น skill ของอาจารย์อูเกวฮะ เช็คพบ front trigger ครับผมทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ทิ้ง Twin Order ฮะ ลุกขึ้นมาได้-1นี่คือการกด skill ที่ถูกต้องครับผมโหต้องขอขอบคุณมากที่ได้เช็คเจอ front ใบที่2ทีนี้ก็อาจารย์อูกวยเปิดก่อนนะ37,000ได้เช็คครับผมไม่มี trigger เป็นเซลนอย Silver Fist โจมตี33,000ซิงโจมตีครับผม skill ของซิง จ่ายหนึ่ง counter blast ผมทิ้งมือหนึ่ง ผมทิ้งเป็น เซลนอยฮะ ได้เช็ค ไม่มี trigger ครับผม อันชูราตีครับผมอันชูรา17,000 27,000 37,000 47,000จังนะ22,000 42,000ผมตี soul blast ลุก 42,000ตีโอ้โหตีอย่างแรงครับผมมันก็จะประมาณนี้สำหรับถ้าเราได้เริ่มก่อนแล้วเราเป็นอาจารย์อูเกว คืออย่างน้อยมีซิงค์ใช่ไหมซิงค์มันไม่ขอติดเป็น God Hand ด้วยเพราะว่ามัน สามารถ counter blast หนึ่งทิ้งมือแล้ว ได้เช็คได้เลย ทีนี้ให้เริ่มคนสองก็เราก็จะ ride เป็น God Hand นะเนาะ จึ๊บ แต่เอาล่ะบทเบียวของ Pmc Fighter ครับผม กำปั้นของมันประหนึ่งเทพเจ้า มีวรยุทธ์สูงสุดในดินแดนเครไร มังกรหัดวรยุทธ์ God Hand Dragon Accel 2 ตัวหนึ่ง จริงๆเราอาจจะไม่รอดไปถึงตรงนี้เนาะแต่ไม่เป็นไร call ใครดีอะย้ายลงมาครับผม call ซิง call จาอูเกว call กริชเบงกอครับผม front trigger แปะหัวกอง call ซ้ำอีกทีนะ front trigger แปะหัวกอง <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะทีนี้ก็ 5,000 5,000 5,000 15,000 25,000 front trigger หนึ่งลูกจะพลัง 35,000 นะครับผม เพราะฉะนั้น จุกๆ แล้วจะไม่ต้องสืบผมว่าหัวกองเราเป็นอะไร หัวกองเราเป็น front 2ใบเพราะมีกริดเบงกอแปะไว้ให้นั่นเอง โอเค battle phase แล้ว God Hand โจมตีครับผม skill ทำงาน1 counter blast ผมทิ้งการ์ดในมือ1ใบ ทิ้งไป front trigger ที่ได้มาเมื่อกี้ God Hand triple drive ครับผม first check อุ้ยไม่รู้เลย front trigger แถวหน้า10,000ไม่ใช่สิ แถวหน้าบวก 35,000ครับผม เป็น 70,000นะ second check อุ้ย front trigger อีกแล้วครับผม อันนึงนะไปเท่าไหร่วะ front trigger รู้ 35,000แถวหน้า 70,000นะตอนนี้ third ครับผมอุ้ย double front อุ้ย triple front โอ้โหโคตรเท่ โอ้ขอบคุณมาก ไม่เคยได้ถ่าย combo test อะไรดีๆ รอบแรกแล้วมาได้อย่างนี้มาก่อน 35,000คูณ2ครับผม เป็น 70,000 70,000บวกอีก 35,000เป็น 105,000 35ถ้าผมคำนวณผิดเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนให้ละกันว่าคำนวณแล้วได้เท่าไหร่35 35 35 70 70บวก35เป็น เท่าไหร่วะ1 70,000บวก 35,000 105,000นะครับผม 150,000 God Hand มี2 cri อันนั้นนะ 150,000บวก 19,000 124,000 2 cri ครับผม ซิงตีต่อฮะ skill ของซิงฮะ1 counter blast ทิ้งมือหนึ่งฮะละโมบดิได้เช็คไม่มีครับผม ก็หนึ่งอันนี้ 125,000ซิงตีต่อฮะ counter blast หนึ่งฮะทิ้งมือหนึ่ง ได้เช็ค draw trigger ครับผมมาโยน ให้กับอันชูรา โจการ์ดหนึ่งใบครับผม อันชูราตีแรงสุด น่าเอา list นี้ไปแข่งฮะ ปั่นดี ตัวบวกหมื่นอยู่ไหนตัวบวกหมื่นอยู่นี่ เอาอาจาอูเกวตีครับผม 1 5,000นะ 5,000บวก 17,000 22,000 122,000อันชูราตีครับผม 120,000 132,000 soul blast หนึ่งอะ ลุกตี132,000มันก็จะเป็นที่ปั่นๆประมาณนี้สำหรับก็อตแฮนกับอาจารย์อูเกว โอเคครับผมเข้าสู่ช่วงของท้ายคลิปกันเลย เป็นไงบ้างครับกับ deck profile ของก็อตแฮนที่ได้ของเสริมจากBT11 กับอาจารย์อูเกวนะครับผม ก็เท่าที่ลองเล่นมานะผมก็คร่าวๆก็ปั่นๆประมาณนี้แหละ คือถ้าเรา ride เป็นคนแรกแล้วก็เลือกเป็นอาจารย์อูเกวก็ได้นะครับผม ก็ไว้ลุ้นนะเนาะว่าเราจะได้ front trigger ใบที่2หรือเปล่า ก็ตามอย่างกฎไทย Vanguard บอกเนาะ ถ้าเกิดได้เช็คเจอ front ใบแรก คุณสามารถกด skill ได้ ถ้ากด skill แล้วได้คุณจะลบและหายไปตอนนั้นเลย ไม่ได้ twin drive นะครับผม แต่ถ้าเลือกใช้ตอนที่2เราจะได้ drive check อีกทีนึง ก็เป็น triple drive นั่นเอง แล้วก็ตัวที่ใส่เข้ามาเพิ่มก็คืออันชูรานะครับผม อันชูราเนี่ยมันมีความสามารถที่ดีคือตีปุ๊บ soul blast หนึ่งลุกทันทีเหมือนกับ Tidal Assault ของ Aqua Force นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราได้เจอ front ใช่ไหมอันชูราจะตีแบบ2ทีโดยไม่ต้องเสียอะไรมากนั่นเอง ซึ่งก็อตแฮนมันไม่ใช้ soul ในการเล่นนะครับผม แล้วก็มีหนึ่งตัวที่สามารถหา drive check ไปที่2ให้กับอาจารย์อูเกวได้แล้วผมกับPower Trooper Sing ครับผม แต่ว่าจะเสียการ์ดในมือเนาะ แล้วก็1 counter blast นั่นเอง ก็เอาจริงๆว่า คือยังไงทุกคนก็ส่วนใหญ่จะเลือกเป็น ride เป็นก็อตแฮนอยู่แล้วแหละ เผื่อเอาจะเอาอาจารย์อูเกวตีก่อนก็ได้ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง เวลาเจอ front trigger แล้วก็ลุกขึ้นมาตีต่อ ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับ Pmc Fighter ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กับ Pmc Fighter นะครับผม ก็คลิป Deck Profile หน้าก็จะเป็นในส่วนของPR ที่ว่าไปแข่งงานที่เซียเนาะ เพราะว่ายังค้างไว้อีกประมาณ 3 คลิป มี Pale Moon Nightmare Doll Genesis ฮิมิโกะ แล้วก็ Deleter ของ Link Joker นั่นเอง ก็ถ้าใครรอชมก็ อย่าลืมนะครับผม มาดูกันได้ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ